ฟุตบอลไทยกำลังจะเข้าสู่เวทีโลก การแข่งขัน AFC U17 เอเชียนกับสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จะจัดขึ้นในปี 2026 ในประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นโอกาสทองของทีมชาติไทย U17 ในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง แต่ที่น่าสนใจคือมาโค ก๊อกเคิลหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย U17 มีความมั่นใจในทีมของเขาอย่างมาก ถึงแม้ว่าการเตรียมทีมจะมีข้อจำกัดในหลายด้าน แต่เขากล่าวว่า เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด และเชื่อว่าเด็กๆในทีมจะสามารถเติบโตและแสดงผลงานที่ดีได้ การแข่งขันนี้เป็นการคัดเลือกหาแชมป์กลุ่ม 7 ชาติ เพื่อเข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลเยาวชนโลก U17 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ในปี 2026 ทีมชาติไทย U17 ตั้งเป้าหมายที่จะเข้ารอบสุดท้ายและเป็นตัวแทนทวีปเอเชียในการแข่งขันนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการเตรียมทีมของทีมชาติไทย U17 มีข้อจำกัดในหลายด้านไม่เพียงแต่เวลาที่ค่อนข้างจำกัด แต่ยังมีสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องเจอด้วยอย่างไรก็ตามมาโค ก๊อกเคิลกล่าวว่า เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด และเชื่อว่าเด็กๆในทีมจะสามารถแสดงผลงานได้อย่างเต็มที่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการเตรียมทีมที่ดีไม่ได้มาจากการฝึกซ้อมเท่านั้น แต่ยังควรมีการสร้างบรรยากาศและการสนับสนุนอย่างมากจากแฟนบอลด้วยมาโค ก๊อกเคิลกล่าวว่า หวังว่าจะมีแฟนบอลมาเยอะๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับนักกีฬา และเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ทีมมีการแสดงผลที่ดี แต่ที่น่าสนใจคือการแข่งขันนี้จะเป็นการทดสอบความสามารถของทีมชาติไทย U17 อย่างแท้จริงที่จะต้องเผชิญกับทีมที่มีความแข็งแกร่งมากๆอย่างมองโกเลีย มัลดีฟ เติร์กเมนิสถาน และคูเวตการเข้ารอบสุดท้ายจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มาโค ก๊อกเคิลกล่าวว่า เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด และเชื่อว่าทีมจะสามารถทำได้ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้การแข่งขันจะถ่ายทอดสดทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแฟนบอลทั่วไทยที่จะได้ติดตามและสนับสนุนการแข่งขันของทีมชาติไทย U17 อย่างใกล้ชิดการแข่งขันจะถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ดังนี้ Facebook FA Thailand ไทยยูทฟุตบอล YouTube ไทยรัฐสปอร์ต BG สปอร์ต ช้างศึก แต่ที่น่าสนใจคือการแข่งขันนี้จะมีผลกระทบอย่างไรต่อการพัฒนาฟุตบอลไทยในอนาคต คุณคิดว่าทีมชาติไทย U17 จะสามารถเข้ารอบสุดท้ายได้หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ